สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ หกร้อยแปด ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ที่คุณเห็นผมยิ้มขนาดนี้เนี่ยครับ นั่นเป็นเพราะว่าในที่สุดกูก็ได้กลับมาทำรีวิวไมโครโฟนครับ คือเรื่องของการรีวิวไมโครโฟนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมชอบทำมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงของตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงไปตามบุคลิกเสียงของไมโครโฟนแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันช่างเป็น quest ที่น่าสนใจน่าหลงไหลมากครับ คือคนที่ใช้เสียงส่วนใหญ่เนี่ยมักจะตามหาไมโครโฟนที่ match กับเสียงของตัวเองอยู่แล้วนั่นเองครับ และผมรู้สึกว่าเราเนี่ยมี privilege มาก ๆ ที่เราสามารถยืมไมโครโฟนมาได้เกือบทุกยี่ห้อในประเทศ แล้วก็เอามา test ให้คุณดู ผมก็จะได้รู้ตามไปด้วยครับว่าไมโครโฟนตัวไหนเนี่ยมัน match กับเสียงผมนั่นเองครับ แต่อย่างไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเป็นไมโครโฟนที่ work มาก เป็นผลพลอยได้มาจากการทำออนไลน์คอร์สปรับแต่งเสียงเพื่องานออนไลน์อย่างมืออาชีพ ชื่อโคตรยาวเลยนานๆจะพูดทีนะฮะเกือบผิดแล้ว คืออย่างนี้ครับ ทุกครั้งที่ผมเอาไมโครโฟนตัวนี้ออกมาใช้งาน หลายคนครับฟังแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าโตติงต๊องควรจะเอาตัวนี้มารีวิวอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยนอกจากที่มันจะให้เนื้อเสียงอุ่นหนาในสไตล์ของไมโครโฟนที่ใช้ในสถานีวิทยุ broadcast พอดแคสต์งานพากย์แล้ว มันยังมีความกรุ้งกริ้งครับ มันยังมีรายละเอียดบางอย่างที่โผล่ขึ้นมาเหมือนกับเรากำลังใช้ไมโครโฟนสตูดิโอราคาแพงอยู่ โตติงต๊องควรรีวิวเป็นอย่างมาก ดังนั้นครับ เพื่อไม่ให้ขัดศรัทธา ผมก็เลยไปยืมมาจากผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย ซึ่งนั่นก็คือ Fusion Far East จำกัด และนี่คือการรีวิวไมโครโฟน Rode Broadcaster ซึ่งเป็นไมโครโฟนที่เจาะจงสำหรับงานวิทยุ งาน broadcast และงานพอดแคสต์เป็นหลักนั่นเองครับ เรามาดูเรื่องของรูปร่างหน้าตาและวัสดุของมันกันก่อนเลยครับ อันดับที่หนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเคยเห็นตัว Rode Broadcaster เป็นครั้งแรกคุณอาจจะมีความคิดครับว่ามันน่าจะเป็นไมโครโฟนที่รับเสียงจากด้านข้าง เพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยช่างเหมือนกับไมโครโฟนสตูทั่วไปเสียเหลือเกิน แต่คุณดูผมนะครับ คุณดูผมครับ ผมพูดใส่ด้านหน้าของมันครับ ไมโครโฟน Rode Broadcaster เป็นไมโครโฟนชนิด End Address นะครับ รับเสียงจากปลายของตัวไมโครโฟนครับ ก็คือปลายด้ามของมันในลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าผมขยับมาที่ด้านข้างเนี่ยครับ มันก็จะเหมือนกับตอนที่ผมกำลังทดสอบ off axis coloration ให้คุณดูใช่ไหมครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าคุณจะซื้อไมโครโฟนตัวนี้ไปใช้เนี่ย เออ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่น กลางๆนะครับ ก็อย่าไปพูดใส่ด้านข้างครับ เดี๋ยวจะหาว่าเสียงไม่ดีเอา อันดับต่อไปครับ body ของมันเนี่ยทำมาจากโลหะซึ่งมีน้ำหนักเยอะประมาณหนึ่งเลยครับเกือบกิโลกรัมแน่สาเหตุที่มันต้องหนักขนาดนี้เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าไมโครโฟนในลักษณะนี้เรามักจะนำไปใช้กับขาตั้งไมค์ซึ่งเป็นสปริงโหลดครับหน้าตาก็จะประมาณไอ Rode พี เอส เอ วัน ที่ผมโชว์ให้คุณดูเลยครับตัวไมโครโฟนเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นตุ้มถ่วงน้ำหนักสำหรับขาตั้งไมค์ด้วยถ้าเกิดว่าไมโครโฟนเนี่ยมันเบาเกินไปขาตั้งไมค์มันจะไม่อยู่กับที่ครับเวลาที่เราดึงเข้ามาชิดปากมันอาจจะกระดกไปกระดกมานะครับหรือว่าเลื่อนไปเลื่อนมาไม่อยู่กับที่ก็ได้ดังนั้นเนี่ยครับน้ำหนักสำหรับไมโครโฟนประเภทนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นครับที่มันต้องหนักใกล้เคียงหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองครับส่วนตะแกรงเนี่ยผมเห็นเลยครับว่ามันเป็นตะแกรงสานสองชั้นครับซึ่งข้างนอกเนี่ยสานเอาไว้ค่อนข้างหยาบแน่นอนแล้วว่าเอาไว้ใช้สำหรับป้องกันแรงกระแทกนะครับไม่ให้เข้าไปถึงตัว voice microphone นั่นเองแต่ว่าข้างในเนี่ยครับมันจะเป็นตะแกรงสานละเอียดครับแน่นอนแล้วว่าเอาไว้ใช้สำหรับป้องกันเสียงพรึบเลยล่ะครับ แต่ว่าข้างในต่อจากนี้เนี่ยผมขออภัยนะครับที่ไม่สามารถถ่ายรูปแคปซูลข้างในหรือว่าตะแกรงข้างในมาให้ดูได้นั่นเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถหมุนออกมาได้ง่ายๆครับผมจะต้องใช้สกรูขันลงไปไม่ใช่สิต้องใช้ไขควงขันสกรูออกมาครับมันถึงจะเข้าถึงข้างในได้ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะทำเวลาที่ผมรีวิวไมโครโฟนครับแต่มันก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกสองอย่างครับ ไมโครโฟนตัวนี้ครับ Rode Broadcaster เนี่ยก็จะมีสวิตช์ครับเป็น High Pass Filter ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับตัดเสียงเบสแก้เรื่องเสียงลมเสียงพรืบได้บ้างนะครับอยู่ที่ตูดของไมโครโฟนตำแหน่งของมันเนี่ยครับขนาดที่ผมพยายามถ่ายรูปให้คุณดูแล้วยังถ่ายได้ยากเลยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะฮะกว่าที่คุณจะเอานิ้วไปคลำเจอเนี่ยก็ยากพอสมควร แต่ว่ายังมีอีกอย่างครับที่น่าสนใจมันจะมีดวงไฟอยู่ตรงนี้ครับก็คืออยู่ที่กระเปาะสีดำซึ่งหันหน้าเข้าหาผมครับไอ้ดวงไฟสีแดงเม็ดนี้เนี่ยมันก็จะแสดงสถานะทั่วไปเวลาที่เราใช้สายไมโครโฟนปกติก็คือเมื่อเราปล่อย Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์มามันก็โชว์ไฟขึ้นมาว่าเรามีพลังงานจากมิกเซอร์มาแล้วนะแค่นั้นเองครับแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยครับเราสามารถนำเอา Rode Broadcaster เนี่ยไปใช้ในสถานีวิทยุซึ่งตัวมิกเซอร์เนี่ยมีไฟกำกับเป็น logic หรือว่าสามารถนำไปใช้ในงานระบบเสียงติดตั้งถาวรซึ่งมีระบบ Logic Out ได้ด้วยครับนั่นหมายความว่าไอ้ดวงไฟดวงนี้เนี่ยผมสามารถตั้งได้ว่าเวลาที่เรา on ไมโครโฟนตัวนี้คือต่างจาก phantom แล้วนะครับ phantom จะเปิดตลอดเวลานะฮะแค่เรา on channel ไฟจะติดถ้าเรา off channel เนี่ยไฟมันก็จะดับเราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยครับแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนขั้วหัวแจ็คที่ตูดไมโครโฟนตัวนี้จากของเดิมเป็นสาม pin ให้กลายเป็นห้า pin ก่อนนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายเลยครับอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถนำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวคอจับไมค์ครับซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเฉพาะมากนะครับเหมือนกับตัว Procaster เลยนั่นเองครับแล้วก็จะมีซองหนังและมีตัวหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้ครับซึ่งเป็นห้า pin อย่างที่บอกครับเอาไว้เปลี่ยนที่ตูดไมค์แล้วก็มีหัวซึ่งเป็นหัวตัวเมียครับเป็นปลั๊กเอาไว้ใช้สำหรับแปลงสายนั่นเองครับ เรามาดูสเปคของไมโครโฟนตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ Rode Broadcaster เนี่ยครับเมื่อเทียบสเปคกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure เราจะเห็นเลยครับว่ามันเป็นไมโครโฟนชนิดคอนเดนเซอร์นะครับรับไฟ Phantom Power ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ โวลต์ไปจนถึง สี่สิบแปด โวลต์เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ซึ่งเป็น dynamic ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงครับตัวของมันตอบสนองความถี่ได้กว้างกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ทั้งในย่านต่ำและย่านสูงนะครับนั่นก็คือ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์เมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ครับทิศทางการรับเนี่ยเป็น cardioid เหมือนกันดังนั้นเนี่ยรับดีที่สุดที่ด้านหน้าบอดที่สุดที่ด้านหลังครับความไวของไมโครโฟนตัวนี้ครับ <laughs> สูงกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มากครับเอาไมโครโฟนตัวนี้ไปเสียบเข้ามิกเซอร์ตัวใด และถ้าเกิดว่าเราเร่งไมโครโฟนตัวนี้จนเสียงดังโอเคเราชอบใจแล้วเอา เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาเสียบแทนมันจะค่อยกว่าไมโครโฟนตัวนี้ ยี่สิบ ดี บี ครับอยู่ที่ประมาณโอ้โห เกินหนึ่งเท่าอ่ะค่อนไปทางสองเท่าเสียด้วยซ้ำนะครับสามารถทนความดังสูงสุดครับได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี เอส พี แอล ซึ่งค่านี้เนี่ยบอกตามตรงว่ามันไม่ได้สูงนะครับสำหรับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ในปัจจุบันแต่ถ้าเราพูดถึงไมโครโฟนที่ใช้สำหรับงาน radio broadcast podcast เนี่ยความดังสูงสุดเนี่ยมันไม่เคยเกิน หนึ่งร้อยห้า ดี บี เอส พี แอล หรอกครับอันนี้เนี่ยถือว่ามากเกินพอนะครับแล้วก็ self noise ครับความแรงของสัญญาณรบกวนที่มาจากตัวไมโครโฟนเองเนี่ยอันนี้ถือว่าค่อนข้างต่ำครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เดซิเบล A weight แน่นอนล่ะครับว่าไมโครโฟนคอนเดนเซอร์บางตัวในปัจจุบันเนี่ยมันลงไปได้ถึงเลขหลักหน่วยบางตัวครับลงไปได้ต่ำกว่าศูนย์อีกด้วยซ้ำครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นค่าที่โอเคแล้วคุณนำไปใช้ในสตูดิโอแทบไม่ได้ยินเสียงซ่า ออกจากไมค์อย่างแน่นอนครับแล้วเราก็มาดูการตอบสนองความถี่ของ Rode Broadcaster เทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าตัวการตอบสนองความถี่เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Broadcaster จาก Rode เนี่ยไม่ใช่ไมโครโฟนที่มีเสียงแฟลต ไม่ใช่ไมโครโฟนที่ให้เสียงเป็นธรรมชาติแต่มันเป็นไมโครโฟนที่มีการ voicing มาเพื่อใช้สำหรับเสียงพูดในงานวิทยุ broadcast podcast โดยเฉพาะนั่นเองครับคุณจะเห็นเลยครับว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์เนี่ยมันจะมีนูนขึ้นมานิดนึงครับมี bump นิดนึงอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มเนื้อเสียงโดยเฉพาะเลยนะครับและหลังจาก หนึ่งพัน เฮิรตซ์เป็นต้นไปเนี่ยมันจะมีการยกขึ้นมาเล็กน้อยครับเพื่อทำให้เสียงออเอตรงนี้เนี่ยมันชัดขึ้นมาครับให้มันนูนผ่านออกมาแล้วก็มีการ boost ขึ้นอีกทีนึงครับหลังจากประมาณนับก่อนนะฮะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่หลังจากประมาณ สี่พัน เฮิรตซ์เนี่ยค่อย boost ขึ้นมาเพื่อเพิ่มเสียงแหลมความจิกอีกเล็กน้อยซึ่งเป็นบุคลิกอันพึงประสงค์ของไมโครโฟนสำหรับงานประมาณนี้นั่นเองครับเมื่อเทียบกับตัว Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยครับในทางกลับกันเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นไมโครโฟนครอบจักรวาล แต่เราจะเห็นเลยครับว่าการตอบสนองความถี่ในย่านเสียงต่ำเนี่ยมันไม่มีทางมีรายละเอียดได้เท่ากับ Rode Broadcaster ครับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยเริ่มตัดเบสตั้งแต่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ลงไป แต่ Broadcaster เนี่ยมันราบเรียบลงไปถึง ยี่สิบ เฮิรตซ์เลยครับ ถ้าคุณต้องการเก็บอนูเสียงต่ำๆของคนพูดอย่างนี้นะฮะ กรุณาครับใช้ Broadcaster ครับ เสียงแบบนี้เนี่ย เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยความอูมเนี่ยจะให้คุณไม่ได้เท่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ในย่านเสียงแหลมครับ เราก็จะเห็นเลยเช่นเดียวกันว่าหลังจาก หมื่น เฮิรตซ์ของ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยมัน drop ลงไปเร็วมากครับ เมื่อเทียบกับ Broadcaster ดังนั้นครับความซื่อจี้ชื่ออะไรประมาณนี้ Broadcaster ก็ชนะเช่นเดียวกันครับ ส่วนเสียงกลางแหลมเนี่ยครับผมก็ต้องขอบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับไมค์สองตัวที่มีบุคลิกเสียงพุ่งหน้า แต่ว่าจะเป็นคนละโทนกัน เพราะว่าในช่วงประมาณสักอ่า สามเค สามพัน เฮิรตซ์ สองพัน เฮิรตซ์อะไรประมาณนี้นะฮะของตัว Rode Broadcaster เนี่ยมันถูก drop ลงมาให้เข้าใกล้ความแฟลตครับ แต่ว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยมันจะยกขึ้นเป็นมวลรวม ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนละโทนกัน ไม่สามารถที่จะหาคำพูดใดๆ มาอธิบายเปรียบเทียบได้นั่นเองนอกจากที่คุณจะฟังเอาเองเท่านั้นครับ อ่ะเราก็จะมาทำการทดสอบไมโครโฟนกันดีกว่า อันดับที่หนึ่งครับผมจะทำการทดสอบ proximity effect หรือว่าปรากฏการณ์เสียงบวมเมื่อต้นเสียงเข้าไปใกล้ไมโครโฟนครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่ประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาที่ประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เวลาทดสอบ proximity effect ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แล้วครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่ระยะ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาที่ระยะประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันดับที่สองครับจะเป็นการทดสอบเสียงพรึบหรือว่า plosive ของไมโครโฟน Rode Broadcaster ครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ มาดู plosive ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันดีกว่าครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ส่วน off axis coloration ของ Rode Broadcaster ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาเรื่อยๆที่ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาที่ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ เนื่องจาก Rode Broadcaster เป็นไมโครโฟนที่ถูกออกแบบให้ใช้บนขาตั้งไมค์เป็นหลักครับ จึงไม่สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็โยนไปโยนมาในมือเหมือนกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะทำการทดสอบ Handling Noise หรือว่า Structure Borne Noise โดยการเคาะที่ตัวด้ามไมโครโฟน เคาะที่ขาตั้งไมค์และจะเคาะที่สายครับ ส่วน Structure Borne Noise ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ การทดสอบรองสุดท้ายเรามาดู Transient Response หรือความกระชับฉับไวในการรับเสียงของ Rode Broadcaster กันครับ J T G J T G ส่วน Transient Response หรือความกระชับฉับไวในการรับเสียงของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ J T G J T G และผมจะเงียบให้คุณฟังเสียงต่างๆจากไมโครโฟน Rode Broadcaster ครับ ลองฟังเสียงบรรยากาศ แล้วก็เสียงซ่าที่ออกจากไมโครโฟนตัวนี้ดูครับ ถ้าคุณฟังแล้วได้ยินนะครับ และผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงต่างๆจาก Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด สักแป๊บหนึ่งครับ สำหรับคนที่ดูการทดสอบไมโครโฟนข้างต้นไปแล้วยังรู้สึกงงอยู่ว่าในการทดสอบต่างๆอะไรดีกว่าอะไรด้อยกว่าอะไรชนะอะไรแพ้หรือแม้กระทั่งคนอย่างคุณที่ดูแล้วขี้เกียจจะตีความให้โตติงต้องตีความสรุปให้จะดีกว่าได้ครับได้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Rode Broadcaster เมื่อทดสอบคู่กับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันดับที่หนึ่งครับคือเรื่องของ proximity effect ครับคือ proximity effect ของตัว Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กับ Rode Broadcaster เนี่ยมันมีอาการบวมที่ย่านเบสต่างย่านกันครับคือตัว Rode Broadcaster เวลาบวมเนี่ยมันจะลงไปในย่านเบสต่ำมากกว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เวลาบวมมันจะไปบวมอยู่ในย่านกลางต่ำมากกว่าครับดังนั้นเนี่ยครับทั้งสองตัวเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงแตกต่างกันถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวไมโครโฟน Rode Broadcaster ไปใช้แล้วต้นเสียงเนี่ยเขาอยู่ชิดกับไมโครโฟนและถ้าเกิดว่าคุณต้องขยายเสียงออกลำโพงที่มีระบบตู้ซับวูเฟอร์มันอาจจะบวมแล้วไปกินวัตต์ตู้ซับวูเฟอร์ได้ครับแต่ในเวลาเดียวกันครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ไมโครโฟน Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ในงานแล้วคนที่เขาพูดเนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้ไมค์มากๆมันก็จะไปบวมอยู่ในดอก mid low เป็นส่วนใหญ่นั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับ Sound Engineer เลยว่าจะรู้สึกปลอดภัยตรงไหนอะไรมากกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรื่องเสียงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันดับที่สองครับ plosive ครับ plosive หรืออาการเสียงพรึบเนี่ยผมก็บอกเลยครับว่าไม่สามารถที่จะตัดสินได้ครับว่า Rode Broadcaster หรือว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด สามารถรองรับได้ดีกว่ากันเพราะว่า Rode Broadcaster เนี่ยมันก็ไปพรึบ อยู่ในย่านความถี่ต่ำซึ่งต่ำมากกว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ซึ่งอยู่ในย่านความถี่กลางต่ำเหมือนกันครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้ข้างต้นในส่วนของ proximity เลยครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในระบบเสียงที่มีตู้ซับคุณอาจจะต้องระวังกับตัว Rode Broadcaster หน่อยเพราะว่ามันจะพรืบแล้วก็กินวัตต์พอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีตู้ซับก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากมายนัก ส่วน เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จาก Shure เนี่ยมันก็จะไปบวมๆหนืดๆพรืบๆอยู่ในย่านความถี่กลางต่ำมากกว่า ซึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อเสียงนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไมโครโฟน Rode Broadcaster ไปใช้กับคนพูด ซึ่งมีพึบพับพึบพับอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับ อันนี้ผมต้องเลี่ยงเลยนะฮะ กันไม่ให้มัน peak เดี๋ยวเสียงจะแตกเอา คุณก็ไปหา windscreen ครับ หรือว่าเป็น pop filter มาใส่เลยก็ได้ครับ เพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันให้มันเบ็ดเสร็จมากกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าคนที่พูดเนี่ยมันเป็นอย่างผมนั่นก็คือส่วนใหญ่เราสามารถที่จะเลี่ยงคำสะกดที่มีความพรืบออกจากหน้าไมโครโฟนได้ ก็คือมีประสบการณ์แล้วอ่ะนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ อันดับต่อไปครับคือ off axis coloration ครับ off axis coloration ของ Rode Broadcaster เนี่ยในช่วง ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศาจะมี color เยอะกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อย่างชัดเจนนะครับ คือมันเปลี่ยนเร็วมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านเสียงแหลม ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าอาจจะเกิดจาก Curve อี คิว ที่มันทำออกมาจากโรงงานนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าต้นเสียงเนี่ยอยู่หน้าไมโครโฟนเอียงซ้ายได้บ้างครับ เอียงขวาได้บ้าง ผมก็มองว่าเราก็สามารถขยับได้ครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ off axis coloration เท่าไหร่นัก แต่เมื่อ เก้าสิบ องศาไปเรื่อยๆ color เนี่ยมันค่อนข้าง smooth ครับ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจงใจทำอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันค่อนข้าง smooth ครับ จนกระทั่งด้านหลังของไมโครโฟนเนี่ย เสียงที่ได้มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแปลงอะไรก็แค่ว่าเสียงแหลมมันไม่ค่อยมีเท่านั้นเองครับ คือมันก็จะทำให้เสียงที่มันรั่วเข้าไมโครโฟนตัวนี้ในมุมต่างๆเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองครับ ขอแค่ต้นเสียงเนี่ยอยู่หน้าไมค์ก็จบแล้วนั่นเอง ส่วน Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับก็เช่นเคยครับ ในระยะ ศูนย์ถึงสี่สิบห้า องศาเนี่ยมี color น้อยกว่า Rode Broadcaster ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย color มาบานๆเลยนะครับ ด้านหลังหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เสียงมันเพี้ยนเสียงมันแปร่งมากกว่า Rode Broadcaster เยอะครับ อันดับต่อไปครับคือ Structure Borne Noise ครับ ในกรณีนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับ Rode Broadcaster ชนะ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กระจุยครับ Transient Response ก็เช่นเดียวกันครับ มีความกระชับฉับไวในการรับเสียงเก็บรายละเอียดของเสียงได้มากกว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด แล้วก็ในส่วนของเสียง Ambient ครับ คุณก็จะเห็นเลยครับว่า ตอนที่ผมเนี่ยเงียบให้คุณฟัง เสียงที่ได้จากตัว Rode Broadcaster มันมีเสียง น้อยกว่านั่นเป็นเพราะว่าผมใช้ gain ที่เครื่องบันทึกเสียงน้อยกว่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นั่นเองครับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยมันจะมีโผล่มาถูกไหมครับ แต่ในเวลาเดียวกันครับ ตัว Rode Broadcaster เนี่ยมันก็จะเก็บเสียงบรรยากาศเข้ามาในตัวไมค์ได้มากกว่าเช่นเดียวกัน ก็แน่นอนนะครับว่ามันเกิดขึ้นมาจาก Transient Response ที่มันมีความกระชับฉับไวมากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นั่นเอง ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงเมื่อเรานำไปเทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ผมสามารถสรุปได้ดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่งครับเสียงเบสเนี่ยมีรายละเอียดลงลึกได้มากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด และไม่ขุ่นไม่มัวนะครับ มันเป็นเสียงเบสที่ไม่ถึงกับอุ้ม แต่ว่ามันเป็นเสียงที่โผล่เข้ามาครับ แล้วก็เสริมกับเสียงของคนพูดได้กำลังดีเลยนั่นเองครับ ผมเนี่ยไม่เคยได้ยินเสียงเบสต่ำของผมในไมโครโฟนที่ราคาช่วงแบบ หมื่น กลางๆ แบบนี้มาก่อนเลย แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเสียงเบสที่ฟังแล้วมันสุนทรีและเหมาะสมกับงานวิทยุ broadcast พอดแคสต์เป็นอย่างมาก ส่วนเสียงกลางเนี่ยครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแฟลตหน่อยๆครับเรายังไม่พูดถึงกลางแหลมนะฮะเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะแฟลตหน่อยๆเมื่อเทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มันจะมีแบบความกดต่ำลงมานิดนึงครับแต่ว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยมันจะนูนขึ้นมาเล็กน้อยทีนี้ครับเราก็จะมาดูในฝั่งของกลางแหลมกันบ้างครับกลางแหลมของไมโครโฟน Rode Broadcaster เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก เอส เอ็ม ห้าสิบแปด คือ Frequency Response ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมี dip หนึ่งอันใหญ่ๆครับอยู่ในช่วงประมาณสัก สองพัน สามพัน สี่พัน เฮิรตซ์อะไรประมาณนั้นนะครับมันทำให้เสียงของผู้หญิงที่แผดๆแอะแอะแวะแวะอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ทำให้ไมโครโฟนตัวนี้แสดงความแผดออกมานั่นเองครับเหมือนกับไมโครโฟนตัวอื่นและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับส่วนเสียงแหลมครับรายละเอียดก็มีเยอะกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อีกเช่นเคยครับ ดังนั้นครับผมสามารถสรุปได้เลยครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับงานทุกอย่าง ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับจับเสียงทุกเสียงนะครับ มันเหมือนกับเป็นทางเลือกสำเร็จรูปที่เราเนี่ยสามารถต่อเข้าไปกับมิกเซอร์ยังไม่ทันต้องปรับ อี คิว อะไรมากมายนัก แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็จะได้คุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานงานวิทยุ broadcast พอดแคสต์แล้วนั่นเองนั่นก็คือเสียงที่มีเบสอุ่นๆใหญ่ๆหน่อยนะครับมีเนื้อนูนๆหน่อยมีเสียงกลางที่ฟังแล้วเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติ boost ขึ้นเล็กน้อยครับแล้วก็ไม่แผดไม่แวดและเสียงแหลมที่มากำลังดีนั่นเองครับท้ายที่สุดเนี่ยครับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยผมจะ แนะนำให้กับใคร ผมบอกเลยครับว่ามันค่อนข้าง mix feeling นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณต้องการไมโครโฟนที่ใช้สำหรับงานพูดสัพเพเหระทั่วไปเนี่ย มันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นัก ไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันไม่แฟลต ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเอาเสียงที่ได้จากไมโครโฟนตัวนี้ไปประมวลผลต่อและใช้ในงานมืออาชีพ เช่นงานพากย์เสียง งานร้องหรือว่าอะไรก็ตาม มันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเกิดว่างานของคุณตรงตัวครับ งานเป็นดีเจอยู่ในสถานีวิทยุ งานที่เกี่ยวข้องกับ broadcast การพอดแคสต์ต่างๆ หรือว่า online content creation ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในฝั่งตรงนี้ผมบอกเลยครับว่าค่อนข้างเหมาะเหม็งเลยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับผมต้องขอขอบคุณ Fusion Far East เป็นอย่างสูงในการเอื้อเฟื้อให้ผมยืมตัว Rode Broadcaster กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ มันช่างเป็นไมโครโฟนที่ใช้แล้วเนี่ยมีคนถามถึงเยอะพอสมควรเลยแน่นอนล่ะครับว่ามันเป็นไมโครโฟนที่ไม่แฟลตอย่างที่บอกครับ และเป็นไมโครโฟนที่ให้โทนเสียงค่อนข้างสำเร็จรูปไปในโทนแบบมืออาชีพมากๆรายละเอียดเยอะๆ ผมแนะนำเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเสียงของไมโครโฟนตัวนี้ ไปลองให้เรียบร้อยกับ Fusion Far East ครับ ลองแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดครับ อย่าเอาเสียงของผมเป็นตัวตั้งเพียงอย่างเดียว แม้ว่ามันจะเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ให้คุณดูหรือคุณฟังก็ตามครับ ไปแล้วครับ แล้วก็ในตอนหน้าครับ เราจะมาลองไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งจาก Rode กันครับ สวัสดีครับ